ขออนุโมทนากับ คณะเจ้าภาพทุกคณะแล้วก็ญาติโยมทุกท่าน ก็ปฏิสันถานหน่อยหนึ่งเพราะว่า วันนี้เราก็มีพิธีอุปสมบท เมื่อวานนี้บวชเณร คือ จะสำเร็จเป็นพระ ก็มีสองส่วนส่วนหนึ่งท่านเรียกว่าพิธีบรรพชา บรรพชาคือบวชเป็นสมณเณร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อุปสมบทคือการญัตติเมื่อบวชเป็นเณรแล้วก็ ยกขึ้นเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาก็มีคณะสงฆ์ก็เรียกว่าทำ สังฆกรรมสวดญัตติกันเกิดขึ้น จึงจะสำเร็จเป็น อุปสัมปทาหรือว่าเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ดังนั้น ทั้งหมดเจ็ดสิบสามรูปเนี่ยได้ทำพิธีบรรพชาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกัน เมื่อวานสำเร็จเป็นสามเณร วันนี้ก็จะทำพิธีอุปสมบทคือบวช เป็นพระภิกษุ ก็ตั้งแต่เช้า ในวันนี้ จึงไม่ได้เดินรับบิณฑบาตกับญาติโยม เพราะว่าต้องเตรียมในการเข้าพิธีอุปสมบท ซึ่งพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนสิงหาต้นเดือน คณะ พระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็จะได้เดินรับบิณฑบาต โปรดญาติโยมหรือว่ารับอาหารบิณฑบาตที่โยมได้นำมาถวายโดยพร้อมกันทุกเช้า สามารถมาทำบุญ ถวายภัตตาหารได้ หรือแม้กระทั่งท่านไหนญาติโยมคนใดที่ ร่วมหรือว่าจะเข้าร่วมพิธีอุปสมบทก็สามารถที่จะ เข้าร่วมพิธีได้ พระอาจารย์ว่านั่งทั้งวันก็คงไม่ไหวนะหมายถึงว่า โยมก็ สะดวกช่วงไหนก็ไปอนุโมทนาช่วงนั้น เพราะว่าพระ ท่านจะบวชเป็นรอบๆรอบละสามรูป รอบหนึ่งพระอาจารย์คาดคะเนไว้น่าจะใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีต่อต่อรอบ รอบหนึ่งก็สามรูปกว่าจะครบเจ็ดสิบสามรูป ก็คงใช้เวลาไปจนถึงประมาณสัก สี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรก็เป็นไปได้ อยู่ที่ว่า อุปัชฌาย์สวดเร็วไม่เร็วอยู่ที่ว่าพระคู่สวดจะสวดเร็วไม่เร็ว ดังนั้นทั้งวันที่วัดศรีรัตนธรรมารามตั้งแต่ ก่อนเก้าโมงเป็นต้นไป จนถึง ค่ำไม่ค่ำบางครั้งก็อาจจะดึกก็ก็ได้นะก็จะทำพิธีอุปสมบทอย่างนี้เรื่อยไป ดังนั้นญาติโยม ท่านไหนที่ประสงค์จะไปร่วมอนุโมทนา ในกุศลผลบุญพอพระสงฆ์ท่าน สวด ญัตติเป็นพระขึ้นมาแล้วนะอานิสงส์อานิสงส์ก็เกิดขึ้นนะหมายถึงว่าพระคู่สวดท่านก็จะสวด ยกพระขึ้นเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาโดยมีคณะสงฆ์นั่งหัตถบาท เนี่ย พออย่างนั้นก็อนุโมทนาพอเราอนุโมทนาก็สาธุพระสงฆ์ก็เกิดขึ้นแล้วนี่ถ้าเกิด ยกสามรูปพร้อมกัน พอ พระคู่สวดสวดจบ ก็ได้เป็นพระขึ้นมาแล้วในพระพุทธศาสนาพร้อมกันสามรูปอย่างเงี้ย ดังนั้นเราได้อนุโมทนาในการอานิสงส์ผลบุญ จากการบวชเราบวชลูกบวชหลานบวช พี่น้องกัลยาณมิตรเราเราได้มาอนุโมทนาก็เกิดบุญแม้กระทั่ง ท่านเหล่านั้นกว่าสามเจ็ดสิบกว่ารูปเนี่ยที่ได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทแล้วได้อนุโมทนาก็เป็นการ สืบต่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติ ธรรมะ หรือว่าเข้ามาศึกษาปฏิบัติในความเป็น พระ ในพระพุทธศาสนาบางท่านบางคน อาจจะไม่มีบุตร ที่เป็นผู้ชายในการที่จะ บวช ให้ตามความเชื่อคนโบราณเราเนี่ยท่านบอกว่า ลูกชายหรือว่า เราเลี้ยงมาแล้วท่านเขาบวช ให้กับเราอย่างเงี้ยได้เกาะชายผ้าเหลือง นะขึ้นสวรรค์ เกาะชายผ้าเหลืองไปไหนก็เกาะชายผ้าเหลืองมาวัด เกาะชายผ้าเหลืองมาวัดพอลูกบวชหลานบวชพี่น้องบวช เราก็ต้องมาใส่บาตรแล้วอย่างน้อยก็ต้องมางานบวชนะอย่างน้อยๆนะ อย่างน้อยก็มางานบวชอย่างน้อยก็ มา ทำบุญใส่บาตรอย่างเงี้ย เหมือนในโยมกุ้งเนี่ยโยมกุ้งคนหญิงกอแก้ว หลานบวช แต่ก่อนไม่ค่อยได้ไปวัดหรอกหลานบวช หลานบวชก็มาใส่บาตร ใส่บาตรตอนนี้หลานสึกไปเป็นปีสองปีแล้วเนี่ยก็ยังมาใส่บาตรอยู่ตอนนี้ อันนี้สงฆ์อันนี้สงฆ์ท่านจึงบอกว่า เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ได้เข้าวัดพอเข้าวัดแล้วได้มาทำอะไร เข้าวัดแล้วก็ได้มาสวดมนต์ได้มานั่งสมาธิได้มาทำบุญใส่บาตรได้มารักษาศีลได้มาเจริญภาวนา อันเนี้ยมันมันเป็นอย่างนั้นคนโบราณท่านจึงบอกว่าได้เกาะชายผ้าเหลือง ลูกๆหลานๆที่บวชเราก็ได้อนุโมทนาณวัดศรีรัตน ธรรมารามแล้วก็ ประกอบพิธีอุปสมบท ทั้งวันให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาท่านใดสะดวกก็ขึ้นไปได้ที่อุโบสถชั้นสองก็ไปอนุโมทนาสาธุการ กับพระภิกษุเหล่านั้นที่ท่านจะได้ ทำพิธีอุปสมบท ตลอดจน ช่วงเวลาแห่งการประพฤติปฏิบัติที่วัดศรีรัตนธรรมารามแล้วก็มาทำบุญใส่บาตร ถวายภัตตาหาร แล้วเป็นเนื้อนาบุญพระใหม่ ท่านยัง ถือว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามศีลที่บริสุทธิ์นะได้ถือว่าได้ ประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยเมื่อเราได้ส่งเสริมสนับสนุนในการประพฤติปฏิบัติของท่านก็จะเกิด อานิสงส์เกิดขึ้นกับเรา ดังนั้นครูบาอาจารย์ คณะสงฆ์หรือว่า พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เกิดจากการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้เกิดจากการประพฤติปฏิบัติ จน เข้าใจเข้าถึงในหลักธรรมหรือว่าธรรมะ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นั้น ก็จะเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราทั้งหลายเมื่อเราได้ทำบุญทำทานการกุศลใดๆก็จะเกิดอานิสงส์ผลบุญกับเราท่านทั้งหลาย ก็ปฏิสันถานไว้เท่านี้นะก็จะได้ ให้ทุกท่านได้เตรียม ในการไปร่วมอนุโมทนาหรือร่วมพิธีอุปสมบทในลำดับต่อไป ซึ่งวัดศรีรัตนธรรมารามก็ นำพาญาติโยมในการประพฤติปฏิบัติ คุณงามความดีอยู่เรื่อยๆนะซึ่ง ท่านใดไม่ได้ไปไหนอาทิตย์ต่อไปเนี่ยจะเป็นวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันที่ยี่สิบ เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะทำพิธีพาญาติโยม ทำพิธีถวายเทียนพรรษา พอถวายเทียนพรรษาแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิเวียนเทียนปฏิบัติเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ช่วงเช้าของวัน อาสาฬหบูชาก็ทำบุญใส่บาตรญาติโยมได้มาใส่บาตรสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญสมาธิภาวนาตาม กิจที่เราปฏิบัติกัน ช่วงบ่ายๆเราก็จะมา แห่เทียนถวายเทียนพรรษาสวดมนต์นั่งสมาธิและเวียนเทียนรอบอุโบสถกลางน้ำ วัดศรีรัตนธรรมาราม ครั้งนี้น่าจะไม่รอบใหญ่ครั้งที่แล้ววันวิสาขบูชาเนี่ย พาโยม เวียนรอบใหญ่ หมายถึงว่ารอบใหญ่หนึ่งรอบ แล้วก็รอบ ในอีกสองรอบเป็นสามรอบ โยมบางคนบอกว่าได้ได้อยู่ครึ่งรอบว่างั้นอายุอายุเยอะ พระอาจารย์ก็เลยว่าถ้างั้นวันอาสาฬหบูชาแล้วก็เอารอบรอบในหมายถึงว่ารอบอุโบสถ กลางน้ำ เมื่อพระมหาเจดีย์เราเสร็จ สมบูรณ์ทุกอย่างแล้วเราก็ไปเวียนเทียนรอบพระมหาเจดีย์ เป็นการปฏิบัติเป็นพุทธบูชาเป็นลำดับไปดังนั้นท่านไหน ไม่ได้มีกิจ ไปประกอบก็เจริญพร มาร่วมพิธีกันในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้อีกอาทิตย์หนึ่ง ร่วมพิธีกันก็อนุโมทนา กุศลผลบุญตลอดจนญาติโยมคณะเจ้าภาพและญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้มาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหาร ณ วัดศรีรัตนธรรมารามก็อนุโมทนา ใน กุศลและเจตนาที่ทุกท่านได้มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา มีความเลื่อมใส ในครูบาอาจารย์มีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อเป็นต้น ขอให้เราได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติในบุญกิริยาไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลหรือการทำสมาธิภาวนา เพื่อเป็นเครื่องอยู่เป็นบุญเป็นกุศล ประกอบ กิจอันควรแก่การปฏิบัติของเราก็จะนำมาซึ่งประโยชน์ นำมาซึ่งความสุขแก่เราท่านทั้งหลายตลอดกาลและนานก็ขอ อนุโมทนาต่อไปก็คณะสงฆ์จะได้อนุโมทนาให้พร เชิญทุกท่านเตรียมกรวดน้ำรับพรเป็นลำดับไป